แล้วชูขึ้นให้ดูว่าได้ถอดแล้ว แล้วก็ถอยหลังออกมานะครับ ในระยะ 5 เมตร นะครับ เพราะว่าเกาะ ด้านหน้าจะเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ต่อไปผมจะให้ฟังเสียงจากหัวหน้าชุดสั่งการในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
ยิงเข้ากับตู้จุดระเบิด จุดระเบิดเข้าที่กำบัง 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 จุดระเบิด 3 2 1
ครับก็จะเป็นการยิงทำลายวงจรของ IED นะครับ ซึ่งทหารหน่วยนี้นะครับ ต้องมีความกล้าหาญนะครับ มีความภาคเพียรและก็เรียนรู้ นะครับ และปฏิญาณในใจเสมอว่ายอมสละชีวิตเพื่อชาติราชบัลลังก์และประชาชนครับ
Now the system of the IED has already been destroyed.
ครับขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงนะครับทำลายและเก็บกู้วัตถุระเบิดของกรมสรรพาวุธทหารเรือครับ ครับหลังจากการแสดงนะครับทำลายและเก็บกู้วัตถุระเบิดของกรมสรรพาวุธทหารเรือเรียบร้อยนะครับ การแสดงที่3นะครับจะเป็นการแสดงแฟนซีดริลจากโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือ